สวัสดีครับ ครับ วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวกินครับ ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆครับ สุดยอดมาก
นี่สิพึ่ง
เป็น
ก่อน
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยครับ
ใส่ ไม่ใส่
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย บ้านพานพรเหมือนเดิมครับ สุดยอดมาก เมื่อกี้ฝนตก3 เม็ด เล่นเลยครับ โอ้ย เส้นหมี่สด โอ้ ครับแม่ครัวคนเดิมครับพี่แดง จัดนะครับโอ้ โห นี่ครับหมี่สดนี่นะ วันนี้คนจะมีเบิ้ลแน่ๆครับ
นานๆกินที
เดี๋ยวครับ บ้านพานพร ไอ้พานพรคนไหน มา
เอาอ่ะ
เห็นผมบอก
เห็นดิ เห็นป่ะ
ใจเย็นนะ ดูควันนะ
ก๋วยเตี๋ยวบ้านครับ แต่ว่า สุดยอดมาก เนื้อเปื่อย เป็น หมี่สด
เอาได้
นี่ครับเนื้อ วันนี้แน่ฝนตก ตอนกลางคืนตอนดึกนะ
โอ้นั่งอาจารย์ เห็นแต่ ชาม
เรื่องของเรื่องนั้นรถมันอ่อย
เออ
เห็นปะขยับไหม
เดี๋ยวว่า
เอาอะไรมันหนุนรอนะ
ฮะ
เอาอะไรมันหนุนรอหน่อย
มันถอยไปไหนว่ามันนั่นเออ
ถอยมาหาเขา
มัน กล้องมันไม่เห็นคนเลยเห็นแต่ ชามก๋วยเตี๋ยวอะ
เนี่ย
ได้ปะ
เห็นแล้ว ยำเลย สุดยอดมาก
อร่อยนะนานๆกินเนาะ เออ
มัน คือแบบ ชอบอ่ะของชอบก๋วยเตี๋ยวนะ
ก็มาข้าวอีกไปไหน
บาน
กินเลย
ข้าวมา
กรอบ
น้ำแล้วไอ้ น้ำเขียว
ชามแรกไม่กินเผ็ดครับ
เออเห็นอาจารย์กินชัดๆนี่หมูเด้ง ลงมา
กรอบอยู่เนาะ
มาดิได้ มันตะกะเหมือนมันเหมือนกัน มันให้หมูกรอบเหมือนกัน เอ๊ะมันเหลือใส่น้ำ
อะไร
เส้นหมี่สดนี่อร่อย
เขาบอกจะทำเบิ้ลให้เบิ้ล
มัน เนื้อจะกรุบกรอบ ถ้าครั้งหน้าครับ อาจจะมีพวกผักชีริ้วด้วย เด็ดขาดเลยอ่ะ
กินเหล้ามันต้องก๋วยเตี๋ยว
ผักบุ้งนายพรานพรเก็บมา
เป็นไงมาหมดยัง
จัง
โอ้ยัง ใส่มาแล้วจุมพอ ไป
ลงไหม
วันนี้ก็ไม่อยากกินเผ็ด ขี้เกียจไอ้ซูดปากครับ สุดยอดมาก มันบ้านครับไม่กลาง สบายสบาย ที่นี่คือที่ไหนนะ ที่นี่คือ บ้าน
วังตะยาง
บ้านวังตะยาง
หมู่ 5
หมู่ 5ครับตำบลเขาวังทอง
ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวทำกันเอง ใช่ไหม
ผมก็ชอบ เบิ้ลต่อ ก็ อีกข้ามครับเพราะว่า กำลัง เข้าที่เลย ยัง
กรอบ ลงเลย
นี่ฝนตอนแรกฝนตกกับฝนตกมา ก็เลยย้ายจากที่เดิมมากินตรงนี้ ติดตั้งเสาไฟใหม่ สุดยอดมาก ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆครับแต่ว่า โอ้สุดยอด วันนี้อากาศเย็นด้วยนะเนี่ยวันนะ
เย็นฝน
อาจจะมีฝนตกอยู่แถวๆนี้ใกล้ๆนะผมว่านะน่าจะเป็น บ้านไร่หรือว่าห้วยคดอะไรเงี้ย แต่ที่ วังโตยางเนี่ย มีมาแป๊บหนึ่งครับแล้วก็ ตก สุดยอดมาก โอ้ สุดยอดโอ้โห ครับแม่ค้าใส่ไม่ยั้งเลยครับ ชื่นใจจัง สดน้ำนะ ครับโอ้ขอบคุณพี่แดงครับโอ้โหนี่ครับโอ้โหน่ากินครับ
มา
โอ้มาครับมา ไม่
มา
อะไรมา มา
โอ้โหเห็นไหมมีสดเห็นไหม มันนุ่ม
จานเอาปรุงอะไรนี่
เดี๋ยวชิมก่อน
พริก น้ำมะนาว
ขอพริกกับน้ำมะนาวครับ โอ้โห ไม่มีสดมันเหนียวนุ่มดีนะ โอ้โห
พริกป่น
ขอบคุณครับ
มะนาวครับ
อะไรหมูกรอบ
ถ้าผมกินอีกชามหนึ่งผมก็คงไม่ไหวแล้วครับ แม่ค้าผมเยอะขนาดนี้ มะนาวครับ มะนาวที่บ้านเลยสดๆเลย อ่ะทำไม มันนี่ฮีบเลย โอ้ กินเผ็ดทรมาน
กินปากลำบากตูด
อร่อยปากลำบากตูดครับ มา ชามที่สอง หมี่สดเนื้อเปื่อย ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆครับ จาก ร้านพานพร ร้านพี่แดงครับ โอ้สุดยอดนี่ครับ ใช่เลย
หมูกรอบ แจ่มเลย กล้อง ไป เดี๋ยวมันใส่
มะนาว ต้นตอนนี้ครับ ของจริงครับในของเล่น
ถอดเสื้อได้
ได้ครับได้ครับ พานพรว่าถอดเสื้อครับเพราะว่า ร้อน ก็ไปดักหนูอยู่นะทวนเลยครับพานพรดักหนูอยู่
เสียงอิ่มแล้ว ต่อ
มากเลย
อากาศมันเย็น
หอมมะนาว
มาแล้วครับท่าน
ผมจะเป็นคนไม่ค่อยกินน้ำตาลนะครับ ไม่ค่อยกินน้ำตาล คือไม่กินเลยแหละยกเว้น ถ้าเขา ขายผสมมาในกับข้าวเราไม่รู้เรากิน แต่ให้เติมน้ำตาลนะครับแล้วก็เติม ครับ เป็นคน ไม่ค่อยหวาน
โอ้
พูดไม่ออกเลย มีแต่อื้อหืออยู่
จะกินหมดปะเนี่ย
แต่ว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่ไม่นาน
ต่อว่า ต่อสั่งเลยเดี๋ยวไม่ข้ามไม่ว่าง
ครับ ก๋วยเตี๋ยวต่อชาม เนื้อมันจะกรอบๆแล้วก็ กรุบๆเนาะ นี่คือผักบุ้งนา นาพรานพรครับ
ไม่เหนียวเลย เหนียว
ถ้าลวกมากเหนียว ถ้าเราลวกมากเหนียว ถ้าเราปล่อยอยู่ในน้ำ ในน้ำนานเหนียว
ของนั้นนะ
เนื้อมันมาก
กรอบ ไปโดนตีเองนะ
เนื้อมันมากครับ เป็นอะไรที่แบบ
ไม่เรียกอะ
ไม่รู้อะ
ใช่
ลูกค้าครับ มาทำตำมันนั้นคุณ
ลองอีก
ต่ออีกชาม
กรุบๆดีมาก
ต้องเอาไม่ต้องเอาเปื่อย เอาแค่กรุบๆ เปื่อยแย่หน่อย เบิ้ลนี่ก็แหละจานเอาอีกปะ พอ พอเลยสองอ่ะ ต้องเบิ้ลสามแล้ว
หายากไปนาน มอง โอ้ โอ้ สุดยอดมากครับแล้วก็ คือเราทำกินเองมันอร่อยนะเรา เปรี้ยวมันเค็มนะครับทำทั้งหมด อันนี้มันบอกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เด็กๆ เด็กเยอะ คือถ้าดึกมากกว่านี้ก็คงกินไม่ได้ครับเพราะว่ามัน
ร้อนอยู่นะน้ำร้อน
อิ่ม
ยังกินไม่ได้ให้มันหายเย็นก่อน
ไม่อิ่มไหม
สุดยอดมากครับ
ไม่
ยอดครับ
จานอิ่มแล้วใช่ปะ
อิ่มนะครับชอบมีสดผมเป็นคนชอบมีสด แล้วก็ นี่อุ้ยว้ายอุ้ย เอา อยากให้ได้กินครับให้เด็กๆน้อยกิน เด็กน้อยของเรา พานพรก็เลี้ยงเด็กน้อยไว้ครับ 3-4 ตัวนะ3 ตัว ของพานพรเป็นหมา ของผมเป็นแมวครับ3 ตัว แล้วก็มีหมาอีก3 ตัว
แมวไม่เลี้ยง
เวลากินข้าว ไปมองกันสลอนหมานะ ก็ กินได้หมดนะ จะขยักไว้ แล้วเขา ถ้าไม่กิน แบบ รู้เลยว่าโอ้โหมองตาเป็นมันนะเรา จะกินหมดได้ไง
เราเลี้ยงมันก็รักมัน
โอ้ยผมไม่อดหรอก โรคภัยไข้เจ็บดูแลหมดแล้ว เอานี่ครับ ให้ดูใกล้ๆพรานพรนะครับกำลังกินเลย
ชายเยี่ยว
ครับมีสดเลยนะ
กินมาก
สุดยอดมาก ที่ฝนตกครับ ก็ดินไม่เปียกแล้วครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับ Paayutครับ